ลายมันกะนั่นเนาะ
ผมมาตำลังบ่กินเนี่ย
เจ้า
เอาเอาอันนี้มาให้ข่อยเนี่ย
ผู้มาตำหลังบ่ได้กิน
ใส่ลายมันสีอันนั้น
ต่อ
นี่นี่บ่วงก้านดำๆนะ
บ่ได้กินฟรี
คอยกินขนม
ลอยมันชุดได้แล้วตียังไง
ผู้มาตำหลังบ่ได้กินตีนเด้อมางานนี่นะ
ตีหยัง
ตีนไก่
ตีนไก่
เออ
เดี๋ยวเด็กหน่อยเอาไปเบิดติ
มึงกินบ่ตีนวะ
นี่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 
เอาโอ้โอ้โอ้เงียนหัวข่อยน้องนี่
โอ้ ยโอ้ฮะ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 
เบิ้ลตัวใหญ่กว่ามัน
เอาโลดเอาโลด
ทีมงานทอนกาได้นี่
ตีนว่าสิตีน
เอาพ่อก่อนนะคะเนาะ
สามตีนเอาให้กูตีนหนึ่งนะ
นั่ง จ้างให้แน่บ่
ปะนางขอตีนตาแสง
เอาใส่เบิ้ลทันก็ได้เพราะว่ายังมีอัน
เอาเลย
ตาแสง
นี้ฮะ
ปะนางขอตีนเพิ่ม
ปะนางขอตีน
เอาไปกูอีกตีนหนึ่ง
ตีน
ข่อยรู้สึกว่ายุงมันขึ้นมาซอยขาข่อยหลายแท้
ไอ้ดวงมันเสื่องแล้วบ่ไปเอาดู
มันสวยเลยได้นี่ยังมียุง
ได้ได้จากไก่กับ
ยุงมันมักเจ้า
นั่น มันมักเจ้า
สงสัยยุงตัวผู้
อย่าอย่าชื่อว่าอะไรนั่นแหละมันมักเจ้า
โอ้ยเดี๋ยว
อ้าวเขาขวคอยตั้มที่นี่ไปทางใดเลย
เฮ้ย เจ้าอยู่ปะนางไปหาเฮ็ดมันผัดมันปอดจากต้นหนามันเลย
นี่เออนี่ก็กลัวเลย เอาได้กระปุกเรียบร้อย
ไม่ใช่
ปะนาง
ก็กลัว
ไม่ยังตอด
ยุง
บ่เป็นอย่างอื่นดอก
ฟังมือฟาดแล้วล่ะโอ้ใหญ่กว่าเก่าเว้ย
เออหน้ายังอยู่อ่ะหน้าลุ่มมา
สะดวงกำลังเงินก่อยลาบ
แซ่บเลยขี้ปลาบอแล้วบอกก่อนเนาะขี้ปลา
โอ้แซ่บนี่นะ
กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุคนเนาะบ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องแม่น้องอานนท์เนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยหลังจากที่สะดวงผูกแขนแล้วเนาะตอนนี้สะดวงกายเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสบายดีหมดทุกคน
เออสบายด
โดยผู้ สาวหลาปานางเพิ่นก็มาซอยกันเนาะกับสาวเกษา
ี
สบายดี
โดย อันนี้ก็เจ้าของงานเนาะ
โดยทีมงานนั้นทีมอันนี้ทีมงานทอนกาเด้อนี่นะ
ทีมงานถอนกล้าบ่
บ
แม่น
่
อัน
ทีมงานโซทิมเลยได้
ทางซุมเฮากาได้ผูกแขนแล้วเลยเนาะกาตอนนี้ถ้าแขกคนมาเนาะเฮากาสิพาการเฮ็ดกินถ่าเพิ่นเนาะ
ทีมงานเจอทีม ทีมงานทอนกาเนี่ย
โดย
ทีมงานโซทิม
เขาตั้งชื่อเฮาแล้ววันนี้ด้วยเฉพาะ
โอ้แบบมึงไม่กลัวอยู่โอ้โหแบบมึงไม่กลัวอยู่
ปีแล้ว
ก็ปล่อยแล้ว
เออกำลังสิปล่อย
บอกแค่ขี่รถทำไม
อ๋อมาเลย
ก็ถ่ายคลิปไว้อยู่เลยเออว่าอยู่เอาอันนั้นไปนั่งมาว่ะถ้าดอกไฟทางนอกคือบ่งอด
เลี้ยงเขาบอกไปยังกินเนาะ จับเลยเขาบอกเห็นหงกินเนาะลินเลยมาไฟเลยลิน
เล่นมันใส่จอกให้เลยนะเด้อน้ำออกจะสิล่มใส่ไพ่ลูก
อันนี้น้ำกันเด้อ
ตอนนี้ก็อุ่นน่ะในซีนหมูอยู่เด้อ
คงไม่ซื้อมาใช่ไหมปะทอง
มาตำเลยนะ
ที่ออกเลยคก
มันยัง
ยังออกนะ
ซื้อมาแต่ใส่คกนี่
เนี่ยนี่ล่มจะได้หดเข่านี่
บอกกับบ่ฟังนะ
เออคกซื้ออยู่วันนี้ป้าสมปอง
ตี
อืมถูกแล้ว บอกบ่ฟังบอกอยู่อ่ะ
พวกเขาก็ซื้อ
นาน
พวกเขาก็ซื้อกันพวกเขาซื้อได้หน่วยสิบห้าพันเออ
วันที่เจะคือบ่มาเห็นอยู่
นั่นเลย
นายขายลาบชุกลาบดิบมัน
นอกพี่ละ
เออ พี่น้องพ่อเขาแล้วนะอืม
ได้บ่บ่ผิด
พี่น้องพ่อเขาแล้วนะคนนั้นหนุ่มบกแล้วนะ
ได้
อันไปล่างให้เลยในขวดมาเพชรไปหน่อยมาเพชร
คนหนุ่มบกเมืองแข็งกำมวลแล้วนะ
อืมเอาไปขอเพชร
เออเอาตัวนี้พ่อถามไป
พอได้แล้ว
จะซื้อมาเพชรอันเลยบ่
มีอยู่เพชรอันนั้นแหละก็เอาเพชรอันนั้นนำแต่เขาเอามาเลยมัน
แล้วมาเอาผัวอยู่บนท่า
ไป
อยาก
ผัวเราตายแล้วผัวเรา
ล่างไว้เลยสั่งเพื่อเขาใส่นี่ใส่น้ำถามหมอตัวนี้
แล้ว
แล้วเสีย
เราสองคนกำลังกิน
อาที่ถามหมอตัวนี้พ่อ
เรื่องเพชรเด้อ
ตอนสดอะบ่ บ้า ไปสิไปเอาตอนสด
ข่าวนี่
โดย
ให้ข้างของเขา
เอาเขาปวดกิน
ปวดกิน
ฮะ
ปีนะที่ว่ามาปีนะที่ว่าเอาไว้ช่วยตอนเช้าปี
ไปไปล่างไว้ไปหนู ไปบอกว่าไปต่อแล้วบ่ฮอดมันบ่ฮอด
หลายบาท
อืม
ไว้
แนวมัน
ชื่อนะก่อนจะมาเก็บ
แนวมัน ปีไว้ช่วยตอนเช้าปี
อย่างไรยัง
ไว้ตอนเช้าก็ทำปีอันนี้ก็ปุ่นมันบริมา
พ่อบอกเพชรทำไมใส่ลายเนี่ยบ่
เอาอยากกินน้ำอื่นโอ้
พอแล้วพอแล้วมันอันนั้น
อืม
ใส่ทอดอันใส่ตัวเก่าพักไว้ก่อนต้นหน่อยจังนะหรือว่าสีสุกเลยบ่หลับหมอหรือว่าไงพอแล้ว
พ่อบ่
มะพร้าวนะมะพร้าวชุบนะ
ถ่ายไปแซงมาก่อนบ่
ถ่ายแสงมาพุ่นนะถ่ายกระปุ้นมาพุ่นนะ
กล่องโฟมในสามีบ่
อืมท่านใครอยากก็
ฮะ
กล่องโฟมแต่กับ
ท่านใครอยากก็ทุบจ้ำทุบจ้ำหน่อยกินนะครับได้
ภูมิเนาะเฮ้ยอันบ่ถ้วยบ่พอ
โฟมบ่มีใช่บ่
นี่บ่ภูมิ
อันนั้นอันนั่น
บ่มีบ่มี
อันอยู่ในอันครัวนะโทรหาบักทงเลย
ในของทางกระยางอยู่บ่ เจ้าบริษัทกระแซงบ่ตลาด
คือหาพันเนี่ยนะน้องปอน
โทรให้แน่หาน้องธง
หาพันน้องปอน
เคยถ่ายคลิปอยู่
ละเอาเป็นหลาวะ
ถ้าเขาตีมาเอาเถอะนะ
แล่แล่ก่อน
เฮ็ดก็มีจะตื้อ
พวกมันทันตื่นแล้วครับพวกมัน
พี่เล่น
ใจมัน
เอามัน
เอาเอาไว้อย่าผูกก็ได้เออสิตื่มทานไว้
ก็หมักหมักอีกอีกนะเฮ้ย
หรือว่า
ตื่มทานไว้บ่
หรือว่าตาม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มามามาเอาถ้วยให้คอยนะ
ไม่ละ
ตัวนี้เหรอ
เออจะได้พักใส่เนี่ยกระปุ่น
ตามมึง
อยาก
มันก็
อยากเลย
อย่าพาไปดินเด้อ
จาน
สิตำมะหุงเหรอ
ได้ได้ใส่จานเลย
ตื่มน้ำอันนี้เฮาเนี้ย
ใส่จาน
เอาน้ำไม่ใช่
ทางนั้นก็ตามหูว่าว่าไว้ไว้
จาน
มันห่อน
เลย
น้ำจะเอามาตั้งนี่
นั่นมานี่นะน้องไม่วะ
เอาออกเลย เอาออกล่ะ
มีมีโขกสองอันเลยสามอัน
เอาน้ำกันมัน
เอาออกใส่เอาเอาใส่ถ้วยไว้
เบิดอะไรวะเขานะ
กระติกเยอะกระชามันก็มาตั้งนี่น้ำมัน
ตีเองต่ำแล้วแล้วก็เอาใส่ถ้วยด้วย คันโคกก็มีสองหน่วยแล้วโคกนี่
อะไรนี่ฮะ
ไม่ต้องตามอันนั้นเลยที่สองหน่วยพอโคกเลย
ได้แล้วสนะตักข้าวเบื่อออกก่อนก็ได้
อันเจ้าขอดอันนั้นแล้วยังแล้วก็ตำผิดเด้อมันอยากตำหู
อันนั้นเบิด
จะพาเอาร้อนก้อนหนาๆนะ
บอกกินตอนเวลานะตอนนี้นะเออลืม
บ่ได้ใส่เขากิน
เขายังยังบ่ได้กินข้าวกินแล้วหอนท้องนั่นล่ะ
มันนั่นเบิด เอากระดาษไม่กระดาษมานะพ่อ
โอ้ยมัน
ช่วยข้างหน้ามันก่อนมุงพุงเลย
ก็หากินน้ำมันนี้ตีเอ้ย
มันยังบ่มีหยัง
เอาช่วยปากมันก่อนแล้วกับป้าไว้สัก
ยังบ่ได้เฮ็ด
โอ้ตาเราเรากล้าอยู่ได้ตาเวอร์เซน
ไม่ให้แต่ย่ำกินพอ
สองนาที
พออุ่นท้องน้ำไม่เท่ากินกินนะจงโยนตนนั้น
เขาเบื่อนะเวลาจะเฮ็ดนะ
กินพออุ่นท้องนะนะ
งามเอาผักบัว
อืมเอออยู่นี่ล่ะ
อันอยากกินกับอุ่นกะอันนั้นมันยังบ่มีมีแต่เหงื่อเด้อเส้นยังบ่มีเด้อ
ยังบ่มีเส้นพี่น้อง
เส้นยังบ่มาเส้นยังบ่มา
ยังทันได้ชิม
อะเจอที่เขา
เส้นยังบ่มาเส้น
น้ำเปื้อนได้เลยนี่
เส้นแต่ยังบ่ได้เอามา
เก็บขึ้นละหน่อย
ของโพมเนาะ
อันนี้ใส่เหงื่อกระปุ่นบ่
อืม
ยังบ่ได้ล้างแล้ววะเด็ดแล้วยังไปล้างแล้ววะ
ล่างเลย
ฮะล้างแล้ว
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
อืมล้างแล้วก็เด็ด
ล้างหมดแล้ว
ล้าง
เจ้ามันมีแต่เคยช่องแล้ว
โอ้มันมากครับเราเนี่ย
ควันไว้ด้วย
คุณไม่เคยไปคือ
โอ้ เสพห้อยเลย
มันมากเลย
ไป
มีแต่ควันมักเม็ดเดียวนี่
เฮ็ดโคกเฮ็ดกินน้ำมูช่วยหมอมันพ่อบ่ช่ำนั้นช่ำนี้หนนะมัน
เสียงห้อยกับเสียงห้อยตั้ง
อย่าจมมันหลาย
ก็รู้จักของมัน
มันหนังมันยืนซึมกับพ่อแห้งล่ะ
โอ้ยเราบ่ฮู้เราผู้เดียว
โย
ว่าละ
เดี๋ยวก็จะเป็นชิมปลา
จะหน่อยแล้วหายให้เบิกเห็นอะไร
ไป
มันหายเวิร์กได้เห็นอะไร
ให้แล้วให้กับแจ้งมาแล้วดีใจได้ดินเพื่อนไหม
ควันมันก็ไว้ต่างหากแล้วมันสิมาถิ่มใส่นี่โอ้
บอกว่ายายจะใจหน่อยในขนาดนั้น
ยายอะนี่
กินมันอื่นนะ
เองช่วยเรื่องล่าใจน้อยไม่ได้ลาตี้ที่
ถิ่มต่างหาก
เห็น
ให้แล้ว
เจ้าเอาว่าเจ้าอันนี้ได้ไปได้อีกเด้อมันหนาหนาวลาย
เอา
ป้าเขาใส่ปุ๋ยลายดีเลยนี่
บอกอีกเลยยัง
เอาให้ยังว่าอยู่มันมันจน
ก็จะเขาเขาเล่น
คืนเดียวเปื่อย
เปื่อย
บอ
หมด
มือเดียวหนึ่งได้
บอแมนอันมันถือฝน
บ่แม่นปะนาง
บ่แม่น
มันบ่เกี่ยวกัน
บ่แม่นนะเขาใช้ปุ๋ยหลายนะ
ปุ้ยหันแหล้ว
ปุ๋ยนะ
โอ้ยทั้ง
เจ้าของเจ้ามาเทียบแม่ปะนางเจ้าลองเด็ดเบิ่งในเฮือนจ้ะ
เอาไปเทียบ
ระวังเด้อ
เอาของเจ้าไปเทียบ
ใช้ดูพี่เลิกก็คือเดียวได้
บ่
เพราะปะนางกัน
เด้
ระวังของเฮา
ใหญ่กว่า
เอาโลด
เนาะกับของเขาเจ้าเนาะแล้วเฮา
เขาใส่ปุ๋ย
เอามากระลากันเอาโลด
มาใส่เทียบใส่กันบ่เนาะ ก็เขาเลยอยู่
เมื่อก่อนนะ
ไอ
ที่พาไปใส่
ข้าวคั่วได้ล่ะเอามาคุณแจ
เราสิเมื่อก่อนบ่ยาแล้ว
ปาร์ตี้
ตีให้กินข้าว
ข้าวคั่ว เอามาเถอะ
เราเมื่อก่อนก็เมื่อยาแล้ว
อาจารย์เพิ่นเอามาให้ตอนนั้นเราอยู่ก็บักกะทันเลย
คือบ่อนแต่ว่าเขาเรากินก่อนซะนะเขาบ่มีบ่ะ
อาจารย์เราเป็นพระเยซูเลย
นี่
เออ
เดี๋ยวก่อน
แต่พวกเขาเรากินก่อนตัว
เออ
นี่นี่คอยชี้ชั่วไก่ให้
ชองทุ่งเลย
ให้เราเมื่อ
เออ
น่ายาย
ข้าวก็เล่น
ยายอยู่นี่ก็มาเอาชงทุ่ง
พะนะ
แล้วกับผ่าเมือง
เจ้าอัน
คือแค่
เลยนะเจ้ามากินข้าวก่อนบ่
เยอะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนก็เมื่อ
เยอะอีแรงเมื่อชมก็ยังมีมันเลย
ข้าวเมื่อไปซ้าย
ปาร์ตี้
เดี๋ยวบัก
ฮะ
เข้าเป็นนัวเกลือไปเด็ดเอามา
ทงมา
เออน้าทราบไปใช้เจ้า
น้ำปลา
เดี๋ยวก็เจ้าสิเมื่อขอยสิเมื่อส่งลง
เห็นเขามาชม
โทรมายันเมื่อชม
ไป เอาเจ้าสิเมื่อน่ะ
ซั่วไก่ให้เปิดกินข้าวเช้าก่อน
ไปขอยสิเมื่อส่งให้
แม่นความ
ตอนนี้ก็สวยเลย
อืม
นะ
ให้แขกกินแน่เห็นว่ากันเลยหิวเลยนะ
หิวแล้ว
ขอยสิเมื่อส่งดอกกันเจ้าสิเมื่อน่ะ
มันเป็นแม่ครัวนี่ปกติอิ่มแต่ตอนเห็ดกิน
เจ้าเมื่อเฮือนขอยสิเมื่อส่ง
เอา คอยยังมาทันเป็นแม่ความ
อืม
ใส่
แต่ไหนก็เป็นแต่แต่เมื่อ
ใส่
บ่
คืน
หน่อยแซ่บหน่อยเลยใส่หลายแซ่บหลาย
รถข่อยมันเขาได้ดอกมันรถข่อย
หอยใส่มดดักแห้งแซ่บร้ายล่ะ
ใส่เบิดเลยด้วยว่าว่าทีนี้ครูเนี่ยนี่กูกำลัง
ข่อยเมื่อส่งนี่
ลาไปลบ
คิดอยู่นี่แล้ว
ข่อยเมื่อส่งเฮือน
ลงจะได้ชุบ
กูเมื่อย
พุ่นน่ะ
ชุบจะก้อนคือรถตาคือมาตาคือมากิน
บ่นั่นดอก นั่นดอก
ข้าวคั่ว
เขาขัว
หัวอยู่หก
ถ้าเอาถ้าไป
เลย
ขบขบตัวได้
มีดงก่อน
แต่งว่าเขาให้เรากินแต่งข้าวแล้วจะไป
ข้าวคั่ว เอ้ยพี่พี่พี่เขาลืม
ไม่หยัง
เขาคั่วตั้มอยู่
เอาแล้วแม่ก็กลัว
ทำหน้าทำหลังเนาะ
โอ้ย
ลงนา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 
ลงหน้าลงหลังนะบ่บัดนี้นะ
ลงแล้วลงแล้ว
เอาไปสู่ลงไห้ซะบ่นี่นะ
รอที่ไหน
คนนี้ก็ว่าไป
เด้อเด้อเด้อเขาใส่ปลาแดกอยู่บ่สัวไก่นี่
แกมันมาที่มันก็
บ่ได้
ใส่น้ำปลาบ่
ไม่ใส่น้ำปลา
ลาที่ประกอบกับปุ่นก่อน
ใส่น้ำปลาใส่ข้าวคั่วแล้ว
ไปใส่ปลาแดก
ไม่ค่ะจำเลย
ก็ใส่ผักหอม
เอาไปแยกกันใหญ่ไป
อืมผักหอมใส่
บ่ปะนะ
แล้วใหญ่
ชั่วไก่ใส่บ่ประเด็ก
นะ
อืมเออเห็นด้วยผักแพรว
ได้ไปมา
มันมันหอมเลย
เลยเนาะมันแนวมันเนาะแม่น
แต่ประเด็กนั่นเองมันหอม
ปลาแดกกับปลาแดกกันนั่นปลาแดกต้มน่ะ
ประเด ประเดดิบอะ
ปลาแดกมีบ่
บะเล็กต้มนี่แหละ
บ่ปลาแดกกัน
บ่ต้มก็ได้นะใส่รสมันหอม
ปลาแดกกระปุกนะปลาแดกกระปุกมันมีบ่ปลาแดกกระปุกน่ะ
อย่าใส่หลายเด้มันสิเหม็นปลาแดก
เอาเคยเห็นพวงประเดอยู่กินนี่
ย่ำอีกสองหน่วยหนึ่งก็พอ
อ้า
ประเดตำหุ่งเลย
โอ้
พอแล้ว
ใส่ว่าประเดตำหุ่งนี่
ปลาแดกดิบนะครับ
ใส่นิดหนึ่งก็ได้นะ
น้อยหนึ่ง
แต่ถ้าเราถ้าเรามันลวกกันอย่างกันดวงเลย
ตามความ
เลย อย่าใส่มาทงนี่จะบอกว่าใส่ลายเส้นลายเส้นหน่อยเส้นหน่อย
ถ้าเรามันฮ้อนอยู่
ตามความเรียกร้องบอ
ฮะ
เออปลาแดกมันบ่
บอกว่ามันมันจะมีกลิ่นหอมเด้
แม่แม่ปกติเฮาอันที่ใส่
เลยเนาะทางสะดวกมันก็ชั่วไก่ให้ทาง
ใส่เติมอีก เติมรถใส่เข้าไปดวง
กินนี่แขก
ให้แม่ครัวแม่ครัว
นี่นี่แขก
แขกคือมีเกิบ
ฮะ บอพอเลย
หิวข้าวแล้วเนาะ
ไม่เท่า
คือสิแซ่บประเด็กแซ่บ
นี่แขกแขก
อ้าวปลาแดกอันนี้ปลาแดกอันนั้น
เด้นี่แขกมีเกิบนี่
อะตามมาหุ่งนะไปสิตามตามเสิร์ฟพร้อมกันเลย
บนนั่งนี่
ตำว่าโต๊ะตำเสิร์ฟผมกันเลย
เอาก็หา
ตามเสิร์ฟ
จักคกบ่ว่าง
ยังหน่วยหนึ่งเด้
น้ำเจ้าหันได้ทางไหนนะ
อันนั้น อันหน้าก็ยังหัวควันเนาะคกบ่ว่างเลยไม่ไหม
บ่ว่าง
โอ้ยเด็ดแล้วเนาะ
ตาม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 
หน้าว่าคกบ่ว่าง
เอาสั่ง
มาหุ้ม ตาม
อามาได้ข้าวขัวคนนี้
เอ๊ะตกว่าง
น้ำ
นี่อะไร
น้ำไปจางนั่นนะปลาท้อง
ข้าวคั่ว เอาข้าวคั่ว
เอามาเลยแม่นะ
เออขอบคุณอ่าตักใส่ตักใส่
เอิ้นหาข้าวคั่วนี่ก็ประมาณจะเจอ
พอที่หาเนื้อมาใส่ด้วยปลาท้องหากระปุกมาใส่กระขวดนี่เอาใส่กระปุกไว้มันกระบวนนั่น
กวนน้ำก็
ยาย
อันนี้กระปุกนะหันเต็มเต็มปานางอ่ะ
ไม่เท่า
ฮะ
เอาน้ำหมักเพชรยังมาเนี่ย
นี่นี่นี่เพชรดิบนี่
มานั่งหามือเนี่ยเอามาให้เนี่ยไปเยี่ยม
อืม
ไว้เลยเนาะอือ
โอ้โคกอีทองนั้น
เอ้ยคกไงมันเนี่ยเอาตับหุงน่ะ
เอา
เอาเอาเขาได้ทุกอย่างอีทองนะ
เจ้าเขาให้เอามาใส่เลยเดี๋ยวโหใหม่
เออใช่แล้วขึ้นแล้ว
เขาเรียกหมดจาน
ใช่แล้วนะโชว์นะ
เอามามา
ป้าทุกอย่างมันเอาเขาได้ที่โดนแล้วเขาหน้าน้อย
เออ
ของข่อยคือใส่แต่หัวที่แถวแค่ได้ถือ
นี่ค่ะใส่ละ
พากันเอาตามเมดหมอกกับข้างกระปอกกระปุ่น
ให้ที่อยากเจ้าเป็นคนมาเห็ด
ก็คือถึงน้องดิ
เออ เอามาใส่เด็กเขาไม่ได้เอามานะใส่ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนเลย
ผมไม่ได้ให้มาอุตส่าห์เลยเนาะ
อาชิมน้ำข่อยเนี่ยฉันเอาว่าข่อยเห็ดเค็มสุด
ข้างหมดเด็ก
เอามามาขอชิมมาแล้วมามา
เอ้า
โอ้ยถุงใหญ่ถุงดีใช่ได้
ไปนี่
มีแต่ทงใหญ่ทั้งหมดอ่ะ
นั่น เห็นว่าบ่เห็นน้ำเฮาเห็นว่า
น่ะ
แล้วก็เห็ดไปสิแล้วจะมันสิเป็นบ่เป็น
อ่ะ
มาเพชรอีกแล้ว
ค่อย
แย่อีกแย่เลยนะ
พอแล้วพอแล้วมันจะเค็ม
ๆพอแล้วพอ
โอ้โหสีแดง
แล้วเลยได้เคยตั้งไว้ว่ามาหุงนะตัวไก่แล้วเลยบ่ยาก
อ๋อ อ้าย อย่ามาใจห่อนตอนนี้เด้อเขาขากันตายเมื่อวานนี้เด้อ
ตาเคยได้ดู
สองคนคนนี้วะ
ตาเคยได้ดูน้อย
สองคนนี้ได้อยู่ฮ่องกง
แม่ย้อน
มาได้ดู
ใส่น้ำบ่
ไปฮ่องกงใกล้กันหน่อย
เมื่อคืนนี้เขาอยู่บ่ายโมงเรื่องท่งเนาะก็เลยหากระตื่น
ตื่นบ่ายโมง
เอาไปแล้ว
เผื่อมันจะรับใจไว
เดี๋ยวนะ
ว้าย
เจ้าไม่ได้อยู่น้ำข่อย
เป็นนี่บ่
ข้างรถข้างลอยอยู่
ทางมาเป็นอันนี้
เดี๋ยวเจ้า
มาปลาเฮาเฮา
โอ้เห็นรับเยอะเลยเมื่อไหร่แล้วสนใจยัง
วันนั้นให้เฮาถ่า
เอามาให้เขาในอยเออดองขอขาวนะ
เมื่อคืนนี้ฮะ
โอ้ย
บ่มีกระสอบใหม่บ่ล่ะ
เขาอยู่เราคง เราคงมา
กระตาเขาว่าให้เจ้าแล้วก็ใส่ใช้แล้วเมื่อ
เจ้าอยู่ในไซสะ
อัน
เอา
วิ่นไปใส่วะ
มันก็อยู่ในช่วงนี่แล้ว
คือเจ้าหอดบ่
นี่เก็บหัวตัวใส่แล้ว
คือคือ
แต่เขาอะเมื่อปั๊บ
นะเอาไว้ใส่แล้ว
เอาไปทำบราวนิสอะ
เมื่อ
ไอ้
คือข่อยไปหาผู้บ่าว
อืม
ล่าง
ฮะ เอาไว้ให้เลย
ไปไม่หมอเลยเพชรจานบินแล้วนะ
อันนี้
ผู้วิผา
บ่มีผู้ใส่
ตอนบ่ายๆแล้วคนทางบ้าน
จานบิน
นั่นแหละบอกไม่เท่าแล้ว
แนวแนวหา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 ไล่เด้อเฮ้ยอยู่ไล่เด้อ
บ่ายแล้วจะเป็น
มันบ่มีแนวหา
ก็บ่ายๆแล้ว
เย่พาหมอ
บ่บ่มันน้อยมันน้อย
ฮอด
เอาเมื่อได้ยังมองนี่จะหน่อยจะหน่อยไล่นี่
เมื่อแล้วมันแล้ว
ยายนะพาหมอ
มันอย่างนั้นเลย
ใต้ชื่อกับคอยที่กูล้าง
นี่ยี่อะไรเป็นนวดอยู่
มันมันขาดน้ำตาลนะ
เออเอาละ
บ้านตัวนี้เห็นมันป้าได้แล้ว
ยายน้ำตาลเนี่ยยาย
มึงบอกบอกกินเผ็ดมึงคือตำเผ็ดค่ะ
เอาจัดไปตามคำขอได้หรอเสียจุ๊บเจ้าหรือเสียแต่ตัวเองกับไปจักแล้ว
ขาหมูโตตาย
อืมบริเวณเท่ากับใส่ตำเนี่ยได้สิบมาร์ค
ตามมาอยู่บ่
อืมโอ้ยขนาดอยู่ห้องสามสิบห้าบริเลยสิบเจ้า
ตายพบ
อืมจำบ่ว่าแล้วเลยนี่ไง
อาภัยเมื่อชมเลยนะ
เอาไปเจอหน้าสมัคร
สบาย
เป็นหัวเดือนเลยแทงในหน้าเลยว่าไทยหักคอนะไทยหักคอแล้วดำโลดอันนั้นการอันเอ็ดโจยตัดนั่นเลยนั่นเลยพวกคอยลืม
หน้าดอกไม้จะไปถอดออกมืดแล้วถอดออกมืดแล้วไปจ้าฝ่ายผูกแขน
เออเจ้าจัดการไปเด็กหน่อยนะ
ให้บูชาจักสามคืนแน่สู
เอาย่อเขาไว้ก่อนจะไป
ย่อเขาไว้ก่อนนะปกติกับบริย่อให้แขกคนมา
บ่ย่อเขาไว้ในห้องนี่เพิ่นอ๋อโต
เพิ่นมาจะเอาให้เพิ่นเนาะ
บ่ให้เพิ่นผูกในห้องน่ะก็ได้
อืม
ไปชี้ได้เป็นได้มี
ทางอื่นก็บ่ให้ปาก อย่ามาถามเด้อมัน
เออคิดคอยคิดคอย
ตักจะถ้วยสามถ้วยบ่
ไปหาคุกคุมเสียก่อน
มัน กับพวกแซ่บ
อันนั้นไอ้ท้าเอาบ่วงนะเจ้าจ้องต่างหากเลย
เอาสบายดีไหมน้อง
แต่จ้องน้อย
เลย
เจ้าน้อยมันสิบูดนะแบบเขา
ไปหาเพิ่นกินข้าวเช้ากันเนาะอันนี้
สบายดี
พะท้อง
เวลาสบายดีเด้อ
สบายดี
ปะนาง
โดยสบายดี
ตักกินมานี่นะ
ตักกินเลย
อาชาสบายดี
เขาหิวข้าวแล้ว
บ่
สบายดี
เก้าโมงอะ
หิวข้าว
เราบ่แม่นเราชิมเราต้องเอาจ้องน้อยไปชิมใส่ต่างหากอันนี้เอาจ้องใหญ่ชิมมันอันนั้น
เอาเออเดี๋ยวมันมีสองอันอยู่เอาออก
เอาล่างนั้นเด้อเดี๋ยวเขาลงไปตัก
เอาเอามาเม็ดอีกก็ได้
แซ่บเนาะ
เออ
ตายนี่คุณยอด
อันนี้นั่นก็ไปล้างน้ำ
คนทำบลายตักสามถ้วยก็พอเนาะ
เออ
อันนี้
ยายยายเนี่ยยาย
มากะ
ไปดวงสบายดีดวง
สบายดี
อะไรคน
สัวไก่สัวไก่
ช่วยช่วย
แซ่บบ่แซ่บตีได้เด้อ
สัวไก่อ่าพี่น้องมีสมตำไอ้หลาว่าตำ
อืมชิมมึงไหม
เพิ่งหน้าตาคือสิแซ่บอยู่สมตำ
เบิ่งซื้อแสบทุกคนเนาะ
เขาอันเขาฮอนมาฮอดเพิ่นบอก
คนในกวน
อันทะดองให้เด็กน้อยกินต่างหากเนาะ
คนยิ่งแซ่บ
คนยิงแสบแย่รถเด็กน้อย
กินแล้วผมกินยาเขา
อะไรเนี่ยเด็กน้อยออกไว้นี่
อย่าบอกไว้ด้วย
เอาของเด็กน้อยนี่เอาไปกิน
เด็กน้อยไปกินใช่หละไปกินอยู่ในก็ได้
เปียกใช่ปะบ้ากินอยู่ทางหน้าก็ได้ปะกินข้าวแล้ว
เออมากันมานะ
ห้องของเด้อ
มามากินข้าวไหม
เอามาอันที่เลิกเขา
แต่งวันนี้เห็น
ก็ได้ก็ได้คือยังเธออ่าเอาว่างไว้ก่อนเด้อกินข้าวก่อนเด้อยันเป็นลม
เจ็บแอวเจ็บ
เอาบวกเลยค่ะบวงบวงมาเลยแซงกินข้าว
เอารถได้เอารถได้
โอ้ยแม่เราบ่เป็นยังหรอก
เราคือแอลมือนี้ปกติคือบ่ได้แอล
อืมเจ็บเนาะ
พักผ่อนเอาเข้าในห้องว่ะ
เล็กน้อยเขาอยู่เลย
ที่เลิกเขาเขาจกมาให้
ให้ยื่นเดินเดินเครื่อง
ไม่ค่อย
ปะไปสามมือคุณไม่มีคอยอันนั้นเลยอยู่ไหม
ยกมาเชิญ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บมาเลยตี
มาไหม
มันเรื่องกินข้าว
เงินเฮียนั่นนี่เงินผู้ใดนี่
เงินเล็กหน่อยเนี่ยค่ะ
แต่เงินทางเหี่ยวปะจ๊ะ
หมัดไป
ส่งคืนเด้อ
เงินเรานี่แหละเงินผูกแขน
มันถือไว้อยู่
มันรุดมาแต่เลือดจะไปเชแทนเจ้าก็ทอดออกภาษา
สบายดีนะ
โอ้ยสบายดี
นั่งนี่พ่อ
สบายดีเด้อ
งามตรงนี้นะ
สบายดีบ่
บ่สบายดีมันได้นอนนอนเด้อ
เมื่อคืนนี่บ่ายโมงมึงอะ
นอนเด้อ
แต่ถ้าจะแซงกันนอน
ค่อยหันตื่นแต่สี่โมงเช้านี้แน่นอน
โทรหาเฮาหาโมงเออใครโทรมา
มันนี่เจ้าหลัก
กำลังคืนก็เลยเอาโอ้ย
ใส่เลย
แซ่บเนาะ
อยากอยากลุกมาอยู่มันแบบว่าพอคุบลุกแล้วมันอันนี้วุบแล้วก็เอาลงต่อแล้วก็
ค่อยอันนั้นเด้
แซ่บบ่แม่ถาม
ไม่หนาเจ้าแล้วตาม
ไปกินไปกินข้าว
เอาอี
สีถ่ายคลิปนะ
กินไปแล้วด้วยกินเขาดีๆไป
โอ้ยดีใจเลยฮะก็มีคนย่องมาตามหงแซ่
เอามาให้นะ
กำลังกินข้าวเนาะอันนี้ต้มยังนี่
ต้มน้ำไม้ถ่านแล้ว
เออได้เครื่องแกงมาแล้ว
เอ้าอย่านั่งเขาจะไปหาหยอง
ไปนั่งนี่ให้เขาเลยนะมาพี่
ตึ้มที่กูเป็นยังมันมันพอแล้วก็มัน
มามาจอย
อันนั้นปลาแดกตำคอยก็ลืมหาขวด
ไปไปอยู่เลยเลยนี่อิ่มได้นี่
ลืมหาขวดใส่มาว่าปลาแดกตำนะ
มันเลยแซง
แค่ไปแล้วโลนึงหกสิบพัน
มาแม่
มากินข้าวก็สมบัติ
มันหัวย่างเลยเฮ้ยถ้าบ่เมื่อกันกันได้หมอย่างอยู่เลยชั่วค่ะ
เออ
เมื่อกันนี่ว่าละถ้วยบวงจานชาม
เด็กขออาม่าอยู่เด็ก
เฮ้ยผมเรามา
เอาละ
มีคนนั่นคอมเมนต์
สบายสบาย
เมื่อคืนนี่เอาลงเลย
นั่งเลย
ลงมาบ่
อ่าฮะคอมเมนต์มาลืมซื้อถ้วยซื้อบวงบ่ลืมเครื่องถ้วยบวงมันชื่อแต่ตอนน้องกระทิงคนเด้ยังยังใหม่ๆอยู่นะมันมีไส้อยู่ถ้วยบวงนะ
โอ้ย
เลิกทางมากมาเด้อ
โดยเนาะตอนนี้น้องลาตี้เพิ่นก็สิแกงหน่อไม้เนาะส่วนสาวดวงสีคารมลาบเนาะทางนากาตักน้ำกระปุ่นอยู่เนาะ
ล้างอีกนะมันจะล้างอีก
จับจับเลยจับจับเนาะ
อพรแล้วก็เรียกว่าแว่เอาเส้นไปซื้อเอาเครื่องแห่เอาไม้นะ
จับจับเดียวก็โอเคเลยแหละเดี๋ยวกูก็ยังจับเดียวอยู่
รับรองมันกินหมดเนาะอืม
มีก็เลย อย่านั่งหันขน่อยจะได้ยังทำใจผม
เอาอีแล้ว
มีดพี่อยู่พี่มีดมีด
เอาไปล้าง
พอเบื่อแล้วได้สัก
ให้น้องลิ้นเดลิ้นมาแม่ล่ะ พี่เขาเบื่อขอตำแล้ว
ดูในอาหารบ่อยดวง
อืมบ่ขอมาให้
เพิ่มลงไปป้าเคี้ยวฝังนี้ป้า
เอาแต่
สวดค่ะเอ้ยเนาะ
บอสหรอกค่ะ
ผู้สวนก็มาสวนผู้เคี้ยวก็มาเคี้ยว
อาลาตี อาตี บ่ฮู้ว่าเขาเบื่อสิพ่อบ่หรือบ่
เอา
ก็ได้ทำไมดวงใส่ลายมันกะนั่นเนาะ
ผู้มาตำลังบุกกินเนี่ย
เจ้า
อ่ะเอาอันนี้มาให้ข่อยแน่
ผู้มาตำหลังบ่ได้กิน
ใส่ลายมันสีนั่น
ต่อ
นี่นี่บ่วงก้านดำๆนะ
บ่ได้กินเปีย
คอยกินขนม
ลอยมันชุดได้แล้วตียังไง
ผู้มาตำหลังบ่ได้กินตีนเด้อมางานนี่นะ
ตีหนัง
ตีนไก่
ตีนไก่
เออ
เดี๋ยวเด็กหน่อยเอาไปเบิร์ดดิ
มึงกินมาตีนวะ
นี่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 
เอาโอ้โอ้โอ้เนียนหัวข่อยนอนนี่
โอ้ ยโอ้ฮะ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 
เบิ้ลตัวใหญ่กว่ามัน
เอาโลดเอาโลด
ทีมงานกองกาได้นี่
ตีนไว้สักตีน
พ่อก่อนนะคะวันเนาะ
สามตีนเอาให้กูตีนหนึ่งนะ
นั่ง ล้างให้หน่อยละ
ปะนางขอตีนตาแสง
เอาใส่เบิ้ลหันก็ได้เพราะว่ายังมีอัน
ไปเลย
ตาแสง
นี้อยู่ฮะ
ปะนางขอตีนเพิ่ม
ปะนางขอตีน
ทำไมกูได้ตีนหนึ่ง
ก็ตีนไป
ขอตีนไก่
มันโคตีนอื่น
ปะนางว่าเอาไมกูได้ตีนหนึ่งแล้ววะ
ตีนไก่เด้อเพื่อนพี่น้องเด้ออย่าส่วนอย่างอื่นเด้ออย่าเข้าใจผิด
อันนี้นะบ่เอาใส่ในเหยื่อกระปุ้นสมใส่พักหอม
นี่ก็ใส่ด้วย
หอมเสริมนี่นะ
บ่เพิ่นหาการอะไร
ข่อยรู้สึกว่ายุงมันขึ้นมาซอยขาข่อยหลายแท้
ไอ้ดวงมันเสิร์งแล้วว่าไปเดียวดู
มันสวยเลยได้นี่ยังมียุง
ได้ได้จากกันขนม
ยุงมันมักเจ้า
นั่น มันมาเจ้า
สงสัยยุงตัวผู้
อย่าจะว่าอะไร นั่นแหละมันมาเจ้า
เออ อ้าวเขาขัวเขาตั้นที่นี่ไปทางใดแหละ
เฮ้ยเจ้าอยู่ปะนางไปหาเฮ็ดนั่นค่ะมันปอดจากต้นหนามันเลย
นี่เอ้ยนี่ก็กลัวเลย เอาเนี่ยกระปุกเรียบร้อย
ไม่ใช่
ปะนาง
ก็กลัว
ไม่อย่างตอด
ยุงฟังมือป้าแล้วเด้อโอ้ใหญ่กว่าเก่าเลย
บ่เป็นอย่างอื่นดอก
เออหน้ายังจะวะ
มานั่งเอ้ยมา
หน้าลุ่มมา
สะดวงกำลังเงินก่อยลาบ
แซ่บเลยขี้ปากบอกแล้วบอกก่อนเนาะขี้ปากเข้มกับจ้า
โอ้แซ่บนี่นะคุณ
บ่บ่เค็มเพราะว่าเราบ่ได้เอือบใส่หยัง
ใส่
ตาแดง
น้ำตาลเราเกลือ
ลายเนาะ
จะเห็นเองมันนะคุณ
ใส่ทำไมล่ะ
แม่น
ใส่ลายแสบลายใส่มือทง
แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่บ่
นะ
ปลาโต
ใส่วัตถุใส่เป็น
เฮกักลีวิเต็มแขนเลย
น้ำอันใส่แก้น้องไม้ตัวนั้นบ่น้ำกระแดกตัวนั้นบ่ดวง
แม่ แม่ป้าเฮ็ดให้ตัวเก่ามื้อนั้นนั่นแหละ
ไอ้ดวง
แต่ว่าหน้าชุดนี้อยากเหลืองเนาะบ่แดง
กระแดกนั่นบ่ใส่แก้น้องไม้นะ
ประแดกนี่บ่ใส่เป็นอะไรหรือว่าไม่ต้อง
มัน
บ่ปลาแดกแกงหน่อไม้ได้อยู่นี่
มาเบิดบ่ หืม
อยู่เออ
เอ็มละ
เออ อันนี้ปลาแดกต่ำได้ ใส่หน่อไม้บ่ได้มันเปลือง
กระแดกแซ่บจังเนาะ
นั่นแหละเอาหลานยังบ่มาเมิด
แกงหน่อไม้
ไอ้จังหวัดป้าวันยังว่าจับหนึ่งก็พอ
เมื่อกี้เห็น FC คอมเมนต์ว่าคือบ่เห็นมีคนมาร่วมงาน โอ้ยเขาเฮ็ดเศร้าเนาะเขาแห่แต่เศร้าเด้
บ่แม่นคือคนแถวเรือนใกล้นี่เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เมื่อ
แม่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นเมื่อเพิ่นเพิ่น
มันเมื่อ
เออ
บอ
อ๋อ
ปกติเห็นเนาะ
กระเจ้าแห่สวย
เขาแห่ซื้อไว้อันเนี้ยหาโมงเช้า
เออ อันนี้เฮาแห่เศร้าเฮาแห่เศร้าก็เลยว่ามีแต่ไทเฮือนนี่กับอาทางกับข่อย
สั่ง
ว่า
แล้วก็
มา
บางคนก็ยังไม่ทันตื่นนะ
มีผู้นี่ผู้ข้างๆเฮือนนี่เราก็มานี่
ปลาแดกกับแซ่บคักแท้
เพราะว่าอันนี้เราก็บ่ได้อยู่เด้
อืม
สั่งมันมาแต่เช้า
มันมาและของสั่งการเพิ่นว่าเอาข้าวเปลือกมาให้ข่อยเด้อ
เขาไปยินเขาเขาไปอยู่คนตีแล้วอะไรแล้วเราไปเห็นยังเขาว่ายืนมากอันนี้เนาะอยู่ที่เฮือน
ชิมแล้วเนี่ย ใส่ปลาแดกอยู่บ่นี่หาล่าง
โอ้เราขึ้นไปนี่นะเขาว่า
ชิมให้เขาเนี่ยให้นะ
คือทั้งที่เขาว่า
ชิมให้แน่ใส่บ่ปลาแดก
ปากกินกับปุ้น
บ่ใส่เลยนะบ่ได้เอาน้ำปลาใส่เลยแล้วก็แล้ว
ใส่มังหน้าเขาบักถือ
ใส่แล้วไม่มะนาว
ที่มันเนี่ยเหอะ
หือโอเคปาก
ใส่ฮึ
คอยนี่แหละ
คุณกระปุ้นเลย
เอามะนาวใส่
ที่มันเนี่ยเหอะ คอยกินกับปุ้นอยู่จ้ะ
หือ
มะนาวมะนาวนี่เขาเลย
ถ้าแม่หมอหมอว่างก็เอาข้างเอาข้างไพ่ไว้
ป้าบ่นเด้จะบ่ได้เอามาป้าบ่น
ปลาบนอาหลานจ้า
แล้วมันขอบคุณ
เอามาน้ำแลหลานก็บ่เห็น
จ้า
ปะโถ
หน้า
อุ้ยบ่แพ้ยอม
บ่ได้บ่ได้ไปทางนั้นโดนละข่อยก็ได้
ยอมมานนท์บ่ถึง
ข่อยวุ่นน้ำแต่เฮ็ดเฮือนนี่จะบ่ได้ไปไส
ว่าอยู่ไปสู่เห็นหนาส่วง
ช่วง
โอ้ย
บ่ได้ไปใส่เลยได้ขมุกขมุน
ใส่อยู่บ่เกลืออันแกงใหม่ไม่บ่ใส่
ใส่น้อยหนึ่ง
ได้เกลือค่ะ
เกลือเกลือเกลือ
เอ้า
กระตุกน้ำนี่เก็บทอดไว้ขายเด้อพอเห็นกระเจ้าเอาไปจูดไปจูดนะหาเป่าแล้วเก็บใส่เป่าแล้วก็ไปขาย
โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
โอ้เลย
โลละพันสองพันก็เอาเฮ้ย
เอา
หืม
เงิน
แม่แม่แป๊บนึง
ที่น้ำมันนะ
เนาะ
น้ำมันน้ำนี่นะ
โดยน้ำกระตุกอันนี้นี่นะนี่ได้ได้ผู้คนชื่อกับเฮือนนี่
โอ้ยทานข่าวตาผ่านนะเด้
หมด
ที่ทางเข้าสะพานไม่มีดีอยู่ทางหน้านี่
โอ้ล่างก็ล่างรวมกันเลย
แล้วเก็บไป
แม่เท่าเด้ไปหาเก็บกัน
บ่ บอกแม่ข่าวทานข่าวตาผ่านนะบ่มี
แม่เท่าไปหาเก็บเนี่ย
บอดโรงงานมันซื้อ
ที่เยอะเฮ่ทองหุ่นน้องเอ้ยหุ่น
เอ็ดวง ล่างเฮ็ด
ปาดก่อนละ
สองไม่ลูกก็อีน่า
เก็บอันนี้นี่ก็ได้ดีกว่าเผาถ่านข้ามบตักเอาล่อไปแล้วก็ทอกเก็บกระตุกกระขวดนี่นะ
มันบ่มีอาการค่ะ
พอนั้นโลเท่าโลโลละพันห้าเพิ่งละอีนาง
ได้ โลละพันแล้วบัดนี้อันโลโยมหันคือว่าโลหนึ่งเช้าบ่ายพันคุณได้ไม่เท่า
จะนั่งกับพัน ก็กิน
เขาบอก
กระป๋องบอกกระป๋องเบียร์ค่ะ
ท่านกระป๋องท่านที่เลอเก็บเอาเม็ดห้าผู้ละ
เขาเนาะ
ผู้ละชามเป่า
หอมเสริมหอมหมดเท่านี้ว่ะ
เบิ้ลก็ชามเป่ากับอีนา
พอมาตอนนี้ได้ตุลา
เอาหอมเสริมเด้
ไปได้
เจ๊ก็ได้
เอา
มา
ก็เอาได้
สมบัติ
เอาทำอะไรนะ
เอา
หามือเจ้าแน่เอาหอมเสริม
ที่เลอก็เอาค่อยอันเก็บไว้เต็มแก๊สอยู่หันพวกนี้มือเขาเอาไปไม่แล้ว
พักเสริม
จะเป็นอย่างนี้ในเลย
เพื่อเต็ง
อยู่ใต้
ผู้ปัดทิ้งก็มีผู้เพลอก็มีเป็นเป็น
หอมด้วย
ได้เลย
มือเขาทานนั่นเลย
พวกหนามนะ
ดีเก็บเพออันดีแท้พวกพาให้ไม่เห็นฮาวีโฮเช้านี้สบาย
เอาแหละพวกหนาม พวกหนาม ที่กินบ่ที่ตักให้
มา มาให้นาเก็บมานำทางกูเอาวีเนี่ยมึงโห
ของเฮาหัน ของเฮาเก็บผมมาได้กระสอบหนึงยังบ่ได้ไปขายมันจะโยมมาจ่อยของเฮา
ใช่แล้วเพิ่นยังบ่แล้วค่ะ
เก็บมัน
ไม่จะ
ทางเนาะ
นิดน้อยน มือเขาไปอีลิน
นี่จะฟองเบียร์
หน้าเอาไปล้างผู้
คือกับหนาคนเลยเลย
ไปแม่ไปล่างนี่ไปไป
ฉันข้ามพุ่น
อืม
กินน้ำล้างน้ำมามาตา
ปะนางหมูมีบอลใส่แล้วเพิ่นว่า
เออท้องลงยังกิน
เนาะอันนี้ก็แกงหน่อไม้เฮา
แซ่บอยู่ดอกน้องสาวขอยเป็นคนแกงแซ
ใส่เป็น่นัวให้หนู
บ
วนไปล้างเด้อหัน
เด้มักอึอันนี้บอกให้เราเอาใส่ตึมคือบ่ใส่ตึมมันหน่อยโพด
ไม่เพิ่นบอกอันนั้นทำน่ะ
ลิ้น
เนาะหน้าตาสะดวงละเขาก็สิลาบเอาครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่าย่านมันบูด
เออ
เผื่อแขกคนมาเนาะ
แม่น
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเชิญแขกคนมาจากโมงเนาะ
ไปล้างแล้วก็มาตักน้ำอันที่แล้วนั่นไปล้าง
โดย
ก็เพิ่นบอกเด้เพิ่นว่าเพิ่นบอกหมดเฮาก็ให้เพิ่นได้เป็นคนบอก
อืม แม่น
อืม
ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของเฮือนเด้
บ่เนื้อกระปุ่นน่ะเขา เนื้อกระปุ่นเขาแบ่งไว้เลยหมอนไปหาอีกก็ได้ แบ่งให้พวก
โดยบัดนี้เฮาก็สิพาให้เพิ่นเฮ็ดกินกันเดาะ
เขาเจ้าเขาจะมา
ยังแต่แกงหน่อไม้อย่างเดียวเนาะอย่างอื่นเฮาแล้วหมดแล้วเนาะโดย
เอาน้ำอีกบ่มามาพี่ ต้องการน้ำ
เจ้าจะมาแรงกับนี้จะมาเที่ยวกับนี้เวียดงานเขาจะมา
โดยบัดนี้สะดวงก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ FC สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะก็ขอให้
บ่แล้วว่าพวกกันยูทูบนะ
FC สุขุสุคนมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเนาะ
มือไปตาละซื้อนะ
โดย มื้อนี้ก็ดีใจนำน้องพวงหลายเนาะที่เพิ่นได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วเนาะโดย
ไปยายมันคัด
โดยบัดนี้เราก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสบายดีเอ้ยแสง
สบายดี
โดยสบายดี
สบายดี
โดย โอ้โหเนาะสบายดีเด้อสาวเสือบัว
สบายดี
โดย